อาสาสมัครดีเด่นสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกิรกฤตเยี่ยมจบก อาสาเข้ามาทำงานกับสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยทำหน้าที่เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องการเป็นนักสื่อสารในกิจกรรมค่ายเยาวชนนักสื่อสารเรื่องเพศร่วมรณรงค์ป้องกันท้องไม่พร้อมเนื่องในวันวาเลนไทน์เป็นพิธีกรอาสาสมัครงานกิจกรรมเปิดตัวโครงการ Friendly Corner รู้ทันไม่ท้องดำเนินรายการรั้วรอบครอบครัวเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ของสมาคมตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่สิบห้า ตอนและร่วมลงพื้นที่เป็นนักจัดกิจกรรมให้ความรู้ภายใต้โครงการให้ความรู้อนามัยการเจริญพันธุ์แก่เกษตรกรไทยทั่วประเทศจนการดำเนินงานประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี นางเจเซาดะ บาราเฮง ด้วยตระหนักว่าการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความทุกข์ยากโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กและสตรีที่อยู่อาศัยในพื้นที่ตำบลตันหยงลุโละอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นพื้นที่แออัดมีปัญหาด้านยาเสพติดสิ่งแวดล้อมไม่เอื้อต่อการดำรงชีพจึงได้อาสาเข้ามาทำงานกับสมาคมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโครงการผู้สูงอายุใส่ใจอนามัยสิ่งแวดล้อมกับบทบาทภาวะความเป็นผู้นำในชุมชนจังหวัดปัตตานีและโครงการการแพทย์ทางไกล Telemedicine โดยทำหน้าที่ช่วยเหลือสนับสนุนงานกิจกรรมของสมาคมในพื้นที่และเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านการดูแลสุขภาพที่สอดคล้องกับบริบทการดำเนินชีวิตจนช่วยให้การดำเนินโครงการสำเร็จลุล่วงประชากรได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างเหมาะสม นางนิติรัตน์ ภูลสวัสดิ์เป็นอาสาสมัครช่วยงานสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในฐานะคณะทำงานโครงการป้องกันและเข้าถึงการดูแลโควิด สิบเก้า สำหรับผู้พิการทางสายตาทำหน้าที่กำหนดแนวทางการดำเนินงานให้เหมาะสมสอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้พิการทางสายตาร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้พิการทางสายตาในประเด็นการตรวจคัดกรองการฉีดวัคซีนและการดูแลรักษาสุขภาพในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมทั้งช่วยประสานกับหน่วยบริการทางการแพทย์ในพื้นที่เป้าหมาย สี่ จังหวัด คือกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการ จนการดำเนินงานโครงการสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ผู้พิการทางสายตาเข้าถึงและมีทักษะในการป้องกันตนเองจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส นางสาวพวงวรินทร์ แก้วคำมูล อาสาเข้ามาทำงานกับสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม โดยเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการโครงการชุมชนร่วมใจพัฒนาอนามัยวัยรุ่น ในอำเภอเชียงดาว และอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ โครงการการพัฒนาศักยภาพแกนนำวัยรุ่น รอบรู้ด้าน เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โครงการเสริมพลังเยาวชน เพื่อเร่งการเข้าถึงอนามัยการเจริญพันธุ์ และการวางแผนครอบครัวอย่างทั่วถึงเท่าเทียม และโครงการเพิ่มการเข้าถึงความรู้ และบริการด้านอนามัยเจริญพันธุ์ และป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในสถานศึกษาและชุมชน โดยมีบทบาทสำคัญคือทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานในพื้นที่ รวมทั้งเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องอนามัยการเจริญพันธุ์ การป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อม และประสานงานแกนนำจิตอาสา ดูแลแม่วัยใสในชุมชน ช่วยให้การดำเนินงานโครงการต่างๆของสมาคม ได้รับการยอมรับและประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง เยาวชนในพื้นที่มีความรู้เรื่องการป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อมอย่างทั่วถึง นางโสภิตา ตันธนาทิพย์ เริ่มทำงานเป็นอาสาสมัครกับสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และโรคเอดส์ แก่นักเรียน นักศึกษา ประชาชนทั่วไปในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และได้บูรณาการการทำงานร่วมกับองค์กรเครือข่ายในพื้นที่ ช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ลดอัตราการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในพื้นที่ได้อย่างดียิ่ง นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นผู้ให้คำแนะนำและให้คำปรึกษางานของสมาคมจนการดำเนินงานโครงการในพื้นที่สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ มีจิตอาสา ทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์อย่างไม่หยุดยั้ง อาสาสมัครทั้ง ห้า ท่าน จึงสมควรได้รับการประกาศเกียรติคุณ ให้เป็นอาสาสมัครดีเด่น สมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก